สวัสดีครับเดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการทำตัวอักษรนะครับให้เป็นรูปแบบทรงโค้งนะครับตามเส้นโค้งของเรานะครับอาจจะนำไปใช้ในการสร้างโลโก้หรือออกแบบสัญลักษณ์ต่างๆได้นะครับใน Microsoft PowerPoint นะครับ อย่างแรกครับเราพิมพ์ข้อความนะครับใช้ text box นะครับตามปกติได้เลยนะครับเมนูแทรก เลือกกล่องข้อความนะครับวาดนะครับแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนขออนุญาตเลื่อนอันนี้ออกไปก่อนนะครับ เราก็ลากมาที่ตำแหน่งนะครับที่ต้องการจะให้มันโค้ง นะครับขออนุญาตเพิ่มขนาด จากนั้นครับมาที่รูปแบบรูปร่างนะฮะ สามารถที่จะใส่สีนะครับ แล้วก็ใส่ขอบได้หากต้องการนะครับ สมมติแบบนี้นะครับจุดสำคัญของเรานะครับจะอยู่ที่ตัวเอฟเฟกต์ข้อความนะครับ เลื่อนมาที่เมนูสุดท้ายนะครับการแปลง ตามเส้นทางนะครับ ก็จะมีครับโค้งบนโค้งล่างนะครับวงกลมนะครับ ได้หลายแบบนะครับซึ่งมันจะโค้งมากโค้งน้อยเนี่ยเมื่อเราคลิกมาแล้วนะฮะเราสามารถที่จะคลิกจุดสีเหลืองๆครับคลิกเมาส์ค้างไว้ครับ นี่ครับวาดเส้นทางวงกลมของเราได้นะครับซึ่ง ถ้าหากว่าข้อความเรายาวกว่านี้มันก็จะวิ่งไปตามเส้นทางที่เราได้วาดไว้นั่นเองนะครับเช่น ผมเติมข้อความลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะโค้งตามเส้นทางที่เราได้วาดเอาไว้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการที่จะสร้างตัวอักษรนะครับให้เป็นรูปทรงตามเส้นโค้งนะครับสำหรับการสร้างโลโก้หรือสร้างสัญลักษณ์ต่างๆหรืออาจจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ ในสไลด์เราเนี่ยนะฮะให้ดูสวยงามก็ได้นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใน episode ต่อไปครับสวัสดีครับ